นางเอกสิงแก้วสุมนคร รับบทบาทเป็นสายพินสับเปลี่ยนกับ น้องอายอมรรัตน์ลูกอ่างทอง และติดตามมาด้วย นางเอกก็ได้ดาวร้ายก็ดี น้องเจนจิลาสิมานครรับบทบาทเป็นดวงพร ติดตามมาด้วยคุณหนูมาตาลูกอ่างทองรับบทบาทเป็นดวงเพ็ญ แล้วคุณหนูก๊อตจิ รับบทบาทเป็น ชมพู ร่วมด้วยนักแสดง ประจำทีมงานทีมดี ลูกนกสุภาพร
รับรางวัลได้เลย
ได้ทุกคนครับได้ทุกคน เจ้าภาพใหญ่ใจดีนะครับขอกราบขอบพระคุณรางวัลน้ำใจนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณ ผู้ชมผู้มีเกียรติทุกท่านด้วย ที่ให้เป็นแรงเชียร์แรงใจ ขอบคุณทุกเจ้าภาพใจครับที่หาให้กับเราคณะวรต้อ มาได้นำเห็นจัดระเบียบในงานวันนี้
ขอบคุณสำหรับรางวัลออนไลน์จากแม่แตนด้วยนะคะ
ยังไงกันเล่า คุณหนูนะคะ
อ้าว
อ้าว
โอ้โห
แหม แม่แม่คุณเอ้ย
เสียงกำลังฟังไพเราะสนอหูเลย
เจ้าค่ะเดี๋ยวเขาจะจะบอกว่าอีนี่โคตรสวยเลยเป็นนางเอกแน่ๆ
สวยก็เขาหมดเลยใช่ไหม
เถียงไม่ได้เลยหลักฐานมันฟ้อง
นี่ก็ยี่สิบปีผ่านไปแล้ว ตอนนี้ลูกสาวของแม่นี่ก็โตเป็นสาวแล้ว
แม่จ๋า
ว่าไงจ๊ะลูก
ดวงพรเนี่ยขอบคุณนะจ๊ะแม่ที่แม่เลี้ยงดูดวงพรมาตั้งแต่เล็กจนโตจนดวงพรเนี่ยเติบโตเป็นสาวมาขนาดนี้
แหมดวงพรก็ดวงพรเป็นลูกของแม่นี่ แม่ก็ต้องเลี้ยงดวงพรให้ดีที่สุดเท่าที่แม่จะทำได้นะจ๊ะ
ดวงพรรักแม่นะจ๊ะแม่
จ้ะแม่ก็รักดวงพรเหมือนกัน
ว่าแต่พ่อหายไปไหนก็ไม่รู้
นั่นสิพี่
ดวงเพญ
ไม่เห็นพ่อเลย
นั่นน่ะสิพ่อไปไหนก็ไม่รู้หายหน้าหายตาแม่ก็ไม่เคยจะเป็นห่วงบ้างเลยหรือไง
เป็นห่วงพ่ออยู่นี่ไงแม่ก็เป็นห่วงพ่ออยู่
คุณหนู
อะไรจ๊ะ
พ่อของคุณหนูเขาชอบไหว้พระถือศีลไม่ใช่เหรอเจ้าคะ
ทำไมรู้ดีจังเลย
เป็นห่วงลูกและก็เมีย
ทำไม
ไปดูงานอยู่ที่ต่างจังหวัด
ทำไมรู้ดีกว่าแม่อีกอะฮะ
ออกส่องเฟซบุ๊กตลอด ถือศีลทำไมไม่ถือศีล
แหม ทันสมัยซะด้วยส่องเฟซบุ๊ก
อ่าได้ ส่องเฟซบุ๊ก ตัวนั้นพูดได้ไหม
สมัยนี้คนเราเนี่ยไว้ใจยากรู้หน้าไม่รู้ใจโจรก็เยอะแยะเป็นห่วงเมียและลูกเหลือเกินมีเป็นมีแต่ผู้หญิงนะที่อยู่ที่บ้านเนี่ยพูดไปแล้วก็คิดถึงลูกชาย ไปหา
ไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่ไปไหนหรอกเดี๋ยวก็มา
จ้า
สายพิน
พ่อ
พี่
ดวงพร
กลับมาแล้วเหรอคะ
ดวงพรไหว้จ้ะพ่อ
สวัสดีค่ะ
ไหว้พระเถอะจ้า
สวัสดีค่ะ ไปถือศีลมาเหรอคะ
เปล่า
แอบส่องเฟซบุ๊ก
ไปดูงานมาไปดูงานมาว่าจะไปดิวกับโรงงานเนี่ยว่าจะไปส่งของเขา
อ๋อ
เห็นเขาทำแล้วมีเงินก็อยากทำกับเขามั่ง
โอ้พ่อ
คุณพี่คะมาเหนื่อยๆขึ้นมานั่งข้างบนก่อนสิ
เป็นยังไงบ้างดวงพรฮะคิดถึงพ่อบ้างหรือเปล่า
คิดถึงสิจ้ะพ่อพ่อเหนื่อยบ้างไหมเนี่ยฮะ
พ่อ เหนื่อยเพื่อลูกเพื่อเมียเนี่ยพ่อยอมเหนื่อยได้ ว่าแต่ว่าโอ้โหวันนี้แต่งตัวแล้วสวยจังเลย
พ่อจ๋า
แหม
แม่จ๋า
ว่าไงจ๊ะดวงพร
คือว่าพ่อเนี่ยกำลังกลับมาบ้านเหนื่อยๆก็ดีเหมือนกันถ้าอย่างนั้นเนี่ยดวงพรน่ะจะขอถือโอกาสเนี้ยไปตลาด หาซื้อกับข้าวกับปลามาทำให้พ่อกินดีไหมจ๊ะ
ดวงพรจะไปตลาดอย่างนั้นเหรอลูก
ใช่จ้ะพ่อ
ก็ดีเหมือนกันเลย
ท่าน
ว่ายังไงฮะ
คุณนาย
ว่าไงจ๊ะ
ถ้าจะห่วงคุณหนูไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่ามีหลายๆคนไปอีกอย่างมีพรอมแพรมไปคนเดียวก็คุ้มแล้ว
โอ้โห
ชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรนะพรอมแพรม
พรอมแพม
อ่ะถ้าเรียกยากเรียกแพรมเฉยๆก็ได้ค่ะ
อ๋อ
ขอบใจมากนะจ๊ะแพร
น้อง น้องแพม
คุณท่านลิ้นดี กระดกลิ้นหน่อย
ว่า ปีแล้วกัน
ค่ะ
พ่อจะได้มีเวลาทำอะไรกับแม่บ้าง
ทำอะไรล่ะจ๊ะพ่อ
คุณพี่ก็ อะไรเนี่ยฮะ
นั่งรอทำกับข้าวยังไงแล้ว
อ๋อ
โอ้ยนึกว่ายังไม่หมดอีกไปค่ะคุณหนูจะ
ถ้างั้นเนี่ย
เดินทางปลอดภัยนะลูกนะ
ไปก็ไป
จ้ะพ่อ
สกูตเตอร์ไฟฟ้าพ่อจอดอยู่ตรงนู้น
โอ้โห ถ้าอย่างนั้นเนี่ยพ่อกับแม่รอดวงพรอยู่ที่บ้านนะจ๊ะ
โอ้คุณพี่คะ
ไปเถอะแม่
คุณพี่มาเหนื่อยๆเดี๋ยวเข้าไปพักข้างในเดี๋ยวเดี๋ยวดิฉันเนี่ยจะนวดให้นะ
เอ๊ะแล้วจะเปลี่ยนใจอยู่คุณนายดี
อ้าวไม่ได้นะ
นะ
ไปเร็ว
ใครจะดูแลฉันล่ะ
พูดจากันแปลกๆไปค่ะไปค่ะคุณหนูจะไปก็
ๆสายพินเร็วๆหน่อยพี่ไม่ไหวแล้ว
โอ้พี่จ้า
ไปค่ะ เผื่อด้วยค่ะ
เป็นไปเล
ไปลูกไป
ยไม่ได้ช้า รีบหน้าเดินทาง ไว้ ทันใจ ไปค่ะเราพ่อกับแม่ไปซื้อกับข้าวกันดีกว่า
ณที่ซ่องโจร ฉากนี้ขอพาท่านผู้ชมที่เคารพครับ มาพบกับพระเอกน้องสองตินภพ รับบทบาทเป็น เจ้าพงษ์ เด็กหนุ่มคนนี้ แท้ที่จริงแล้วเป็นลูกของเจ้าเพลิงและสายพิน ที่เจ้าแผนสับเปลี่ยนมาเลี้ยงเอาไว้เติบโตขึ้นมาเป็นหนุ่มแล้วท่านผู้ชม
สุด สุด
มีสุขหันษา กราบน้ำอาสอ ผม ลูกหลานพ่อ ตากสิน ไม่รออย่าไล ไม่ได้เล่นลิ้น ไอ้หนุ่ม ติดดิน อินดี้ ในเรื่อง รับโจทย์ บทโจร ผมรู้ ทุกคน ต่างคิด เป็นโจรมันเถื่อน ปลดเกลื่อนทุกที ไม่สน ถูกผิดน้องพี่ แต่โจรยังคง ไม่ลงทำผิด ในใจ ยังคิดช่วย คน ขอบคุณนะครับ ในใจคิด ช่วยคน
ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ
คนรวยปลิ้นปล้อนแน่นอนคุณล้น แต่ถ้าเป็นคนจน ไม่จี้ หากเป็นพี่พี่ ผมนี้ก็พร้อม เรื่องใจ ท็อปฟอร์มปล้นฟรี ขอบคุณรางวัลนะครับ
อย่ายิ้มนะลงไปปล้นนะเนี่ย
ปล้นอะไร
ปล้นใจ
โอ้โหปล้นใจ
เล่นมากไปได้ไอ้นี่เขาคอยเซลกูอยู่
ชีวิตของฉันไอ้พงเกิดมา
ไอ้พ่อ
ตั้งแต่ลืมตาดูโลกก็มีคำเดียวเท่านั้นคือการออกปล้น
ใช่
แต่การปล้นของเรายังมีจรรยาบรรณ
ทำไมวะ
นั่นก็คือปล้นคนรวยแต่มาช่วยคนจน
ถูกต้อง
ตัวของฉันเองเกิดเป็นเสือย่อมมีลายเกิดเป็นชายต้องแข็งแกร่ง
แน่นอน
แต่มันผิดอย่างเดียวนั่นก็คือน้องชายของฉัน
ยังไง
นั่นก็คือไอ้ไพ ทุกๆวันนี้ฉันด่าก็แล้วฉันสอนก็แล้วมันก็ยังไม่จำยังไม่คิดจะออกปล้นมัวแต่มกหัวอยู่ในบ้าน
เออ มันไม่สมกับเป็นลูกเสือลูกโจร
ทำไม
ไม่สมศักดิ์ศรีเลย
ใช่แล้วลุง
มึงจะบ้าหรือไงเป็นโจรภาษาบ้าอะไรมุดหัวอยู่แต่ในซอก
ใช่มุดหัวซ่องไหน
ซ่องโจร
ซ่องโจร
เออ
มุดมุดใช่ไหม
ใช่
เมื่อกี้บอกมุก
มุด
อ๋อนานจัด
ลุงขอโทษลุงนวดตั้งแต่แก้วเขายื่นให้แล้ว
ผมไม่อยากให้มันปล่อยผ่าน
แต่ถ้าอยากจะให้ลื่นนาเกี้ยวมาถอนนี่จะโกง
โอ้โห อะไรกินเหล้าอะไรเนี่ย
อะไร
ถอนอะไร
ใครกินเหล้า
ไม่ได้กินเหล้าเหรอ
พี่ไม่ได้กินเหล้า
อะไรฉันพูดกับใครเหม็นกินเหล้ากับใครอะไรเนี่ย
ไม่ใช่เหม็นนาเวทีนี้
ฮะ
พี่เลิกเรามาหลายเดือนแล้ว
เลิกมาหลายเดือนแล้ว
เออทุกวันนี้กินแต่น้ำกระท่อม
เฮ้ยลิเกเกดีคนดูมาเพิ่มเลย
โอ้โหคนดูมาเพิ่ม
ไม่ใช่เขาย้ายวงนี้
นี่รู้
หัว ไม่ใช่ในครัวเรามดย้ายมากินก็เจ้าภาพข้างหน้า
เขาก็หาอะไรดูเท่านั้นเอง
เออนั่นแหละนี่แหละเขาเรียกใส่ยี่สิบตอดกินจนส่งขาดอ่ะ เออ
นี่ลุงฉันจะทำยังไงดีให้ใครมันออกปล้น
มามันจะไม่ยากอะไรมันต้องบังคับนี่บังคับไปเลยเออ
ต้องบังคับใช่ไหม เป็นคำสั่งพ่อเหมือนกัน
ใช่
เขาบอกให้ฉันไปบังคับไอ้ไผ่วันนี้แหละตั้งใจไว้แล้วเป็นไงเป็นกัน
ใช่
หากมันไม่ออกปล้นเห็น นี่กับฉันแน่
แน่นอน
สามคนผ่านไปเอ้ยอย่าได้ช้า เอ้ยเล่งเดินทางมุ่งหน้า เออ เออ อย่าช้าทีเออ วันนี้ต้องลุย
โอ้ตอนนี้กำลังดีเลย
ทำไมลูก
เจ้าทรัพย์กำลังเมา
โอ้โหดีเยี่ยม
ปล้นง่าย